สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซ้งเจ้าไทย SANKSADIZ ครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ วัดหนองกระทุ่มครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละหนึ่งบาท คลิปนี้เราไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวครับ แต่เป็นการบอกเรื่องราวที่ จะอยากจะบอกทุกคนนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิป มา สองสาม อาทิตย์แล้ว ก็มีเหตุผลหลายอย่างที่จะ งด ลงคลิปนะ ก็อาจจะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็เป็น ช่วงใกล้สงกรานต์แล้ว เราก็อาจจะไม่ได้เล่นอะไรหลายๆอย่าง แม้แต่สาดน้ำ หรือแม้แต่ ทำอะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการสาดน้ำ เกี่ยวกับการปะแป้งอะไรประมาณนี้ เราไม่สามารถที่จะทำได้ แต่สิ่งที่มันทำได้อย่างเดียวก็คือการสรงน้ำพระ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ซึ่งมันยังมีประเพณีสงกรานต์ที่ยังจะมีอยู่ต่อไป ซึ่งพอถึงตอนนั้นผมก็จะพยายามที่จะถ่ายภาพบรรยากาศสงกรานต์ในฉบับของโควิดให้ได้ แต่ช่วงนี้ผมต้องของดนะครับ แล้วเจอกันครับ วันสงกรานต์ครับ ไปแล้วครับ